สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูมอเตอร์นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยมอเตอร์ชุดซ้ายมือก่อนนะครับ มอเตอร์ชุดซ้ายมือก็จะเป็นมอเตอร์ ของ MCE Robo นะครับ มอเตอร์ชุดซ้ายมือจะเป็นมอเตอร์ขนาด 5 วัตต์นะครับ 12 โวลต์ 5 วัตต์ 12 โวลต์ 5 วัตต์นะครับ ชุดนี้ จะมี ตั้งแต่ 5 โวลต์ 5 รอบนะครับ ตัวนี้มอเตอร์พวกนี้เป็นมอเตอร์ เกียร์นะครับ มอเตอร์เกียร์ แกน 4 มิลนะครับ แกนทดแล้ว 4 มิลนะครับ ในตัวมอเตอร์ตัวนี้ 2,350 รอบนะครับ หมุน 2,350 นะครับ ทดเกียร์แล้วเหลือ 5 รอบนะครับ ทดเกียร์ 5 รอบนะครับ ตรงนี้ เพลา 4 มิลนะครับ ความใหญ่ความโตของมอเตอร์ก็จะอยู่ที่ 25 มิลนะครับ 25 มิล แล้วก็ความยาว ตัวเสื้อมอเตอร์ก็อยู่ที่58 มิลนะครับ 58 มิล แล้วก็ 63 มิล พร้อมขั้วไฟนะครับ ยาวทั้งหมด รวมเพลาก็ 76 มิลนะครับ 76 มิลนะครับ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ ขนาดไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ มี ทดรอบแล้วก็คือ 5 รอบ 10 รอบ 20 รอบ 30 รอบ 50 รอบ และ 100 รอบ 150 รอบ 220 รอบ 400 รอบนะครับเราออกมาดู ชัดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่ใช้ทำแขนหุ่นยนต์นะครับ ใช้ทำงานวิจัยงานโครงงานต่างๆนะครับ งานแขนหุ่นยนต์ งานโครงงาน เป็นมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ หมุนกลับไปกลับมาได้นะครับกลับทางด้วยการสลับสายไฟนะครับ สายไฟไม่เน้นนะครับ ว่าจะหมุนด้านไหนนะครับเขาใส่มาเป็นแดงอย่างนี้ก็เน้นบวกลบ แต่เราสลับปุ๊บมันก็จะหมุนกลับทางกันนะครับ มอเตอร์ ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดนะครับ คือ 5 วัตต์นะครับ 5 วัตต์กำลังก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับกำลังของมอเตอร์ชุด 5 วัตต์ 5 วัตต์ 12 โวลต์เพลา 4 มิล นะครับ เพลา 4 มิล ตรงนี้เราก็ จะเห็นว่าเป็นเพลา4 มิลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีรอยมีบากอยู่นะครับ เป็นบากเหมือนลิ่มนะครับ บากจะเหมือนลิ่มนี่นะครับ ไม่ต้องว่าเล็บดำนะครับเพราะว่าช่างนะครับอยู่กับน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ดำอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเพลา4 มิล ขนาดเล็กนะครับเราก็ไปหาดมหา จาน หรือสเตอร์หรือมูเล่หรืออะไรก็ว่าไปนะครับเอามาใส่ นะครับ เพลา4 มิลนะครับก็จะเริ่มต้นจาก5รอบต่อ5รอบต่อนาทีนะครับ1นาทีหมุน5รอบนะครับตัว5รอบก็จะอยู่ที่3กิโลนะครับ นี่นะครับดูตัวนี้เลยนะครับ5รอบ3กิโล12โวลต์นะครับ5รอบ3กิโล10รอบ 1.7 โล แล้วก็20รอบ700กรัม450กรัม30รอบ300กรัม50รอบ100กรัม60กรัม ตรงนี้เราวัดที่ด้านนอกของเพลานะครับด้านนอกเพลา นะครับวัดเป็นกรัมนี่คือเราใช้เชือกพันนะครับใช้เชือกพันที่ตัวเพลานะครับเราวัดที่ริมเพลา นะครับจะสังเกตว่าเราจะวัดที่เพลาข้างเพลานะครับ แล้วก็เราต้องการ3กิโลกรัมก็คือเขาสามารถดึงได้ถึง3กิโลกรัมนะครับทำแท่นจับแล้วก็3กิโลกรัมเนี่ยก็ดึงขึ้นได้นะครับเกิน3กิโลไม่ดีนะครับเฟืองจะแตกเฟืองจะเสียนะครับ12โวลต์5วัตต์นะครับ5รอบต่อนาที1นาทีดึงของ3กิโลกรัมไม่เกิน3กิโลกรัมนะครับขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น800รอบ400รอบ800รอบก็จะดึงแค่15กรัมนะครับ15กรัม400รอบ800รอบนี่เขาจะดึงหมุนเร็วนะครับวิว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 เลย อันนี้ก็ดึงวืด นะครับแต่ว่าน้ำหนัก ยิ่งรอบจัดน้ำหนักการดึงจะน้อยลงนะครับ จบไปสำหรับชุดเล็กนะครับ ตัวนี้ ชุดเล็ก มอเตอร์ขนาดเล็ก นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวใหญ่ กันอีกทีหนึ่ง นะครับชุดใหญ่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็น15วัตต์นะครับ ตัวนี้15วัตต์15วัตต์เราก็มีที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีรุ่น15วัตต์15วัตต์12โวลต์เพลา6มิลนะครับ เพลา6มิลเพลาตัวนี้จะเป็น6มิล ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้2มิลนะครับเพลา6มิล แล้วก็ความโต ของเสื้อมอเตอร์นะครับด้านนอกอยู่ที่37มิลนะครับ37มิล ความยาว อยู่ที่68มิลนะครับรวมขั้วไฟก็64นะครับ64ตัวเสื้อเมื่อกี้วัด หน้านี่64นะครับแล้วก็ รวม ขั้วไฟก็69รวมเพลาเลยยาวทั้งหมดนะครับเนื้อที่ที่ต้องใช้ยาวทั้งหมดก็89มิลนะครับ89มิล เราก็ดูนะครับ89มิลตัวนี้2รอบต่อนาทีนะครับรอบก็ว่ากันที่ด้านข้างของเพลานะครับ เหมือนกันนะครับด้านข้างของเพลา ตัวเพลาตัวนี้6มิลนะครับมีบากมีร่องบากลงไปด้วยนะครับบากลงไป1มิล ตามสเปคนะครับ ตัวนี้ มีขนาด ดูใน แคตตาล็อกเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นขนาด10กิโลกรัมนะครับ10กิโลกรัม2รอบนะครับรุ่น2รอบ10กิโลกรัมต่อนาที2รอบต่อนาที7กิโลกรัมจะ5รอบ5รอบต่อนาทีจะ7กิโลตามนี้เลย15รอบ30 50 80 100 150 200 300 420 650และ1,000รอบนะครับ ตามลำดับนะครับ เกียร์มอเตอร์นะครับ1กิโลกรัมก็อยู่ที่80รอบนะครับ น้ำหนัก1กิโลกรัม ตัว80รอบนี่นะครับ80รอบตัวนี้นะครับที่เราเอาไปทำตัว ปั่นไฟนะครับมอเตอร์ปั่นไฟหมุน generator นะครับ ตัวนี้80รอบน้ำหนัก1กิโลกรัมนะครับ1กิโลกรัมไม่ทำให้เฟืองแตกแต่ถ้าเกิน1กิโลกรัมเฟืองอาจจะเสีย นะครับเพราะว่ามอเตอร์ดึงไม่ขึ้น ด้วยนะครับจับแท่นแน่นๆแล้วก็เอาเชือกหรือลวดพันเพื่อดึงน้ำหนัก1กิโลกรัมนะครับ เสียบไฟไฟเข้าปุ๊บมันจะดึง1กิโลกรัมขึ้นได้ไม่เกิน1กิโลกรัมนะครับที่เราทดสอบไว้ถ้าเกิน1กิโลกรัมมอเตอร์ อาจจะไหม้หรือเฟืองอาจจะแตกนะครับ หรืออาจจะดึงไม่ขึ้นนะครับกินพลังงานเกินกำลังนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่12โวลต์ 5,000 รอบนะครับตัวมอเตอร์12โวลต์ 5,000 รอบ ทดเฟืองแล้วจะเหลือ80รอบ นะครับ มันก็จะมีสเปคบอกหมดเลยนะครับนี้ก็ 5,000 รอบ พวกนี้จะ 5,000 รอบอันนี้มอเตอร์อยู่ที่ 1,750 รอบนะครับอย่างนี้ ทดแล้วเหลือ 5 รอบอย่างนี้นะครับ750เขาจะบอกสเปคมอเตอร์แล้วก็บอกสเปคของตัวทด นะครับอัตราทดเราจะไปเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนอะไรเองกันไม่ได้นะครับตัวนี้8 ถึง 8,000 รอบนะครับ 8,000 รอบ เดี๋ยวเรามาทดสอบ รอบกันดูนะครับ เราเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดรอบนะครับวัดความเร็ววัดเสียงนะครับ เราจะลองเสียงดูนะครับถึงความแรงของมอเตอร์นะครับตัว เราตั้งไว้ที่12โวลต์พอดี นะครับ12โวลต์ ตัวนี้เป็น ตัว 1,750 รอบ ครับเสียงไม่ดังนะครับฟังเสียงจากการสะเทือน นี่นะครับ 1,750 รอบ เขาคำนวณมาเขาไม่ได้มาดูที่ตัวมอเตอร์ว่าหมุนเท่าไหร่ 1,750 รอบ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นบางทีอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้15 รอบ 15 รอบอันนี้ 5,000 รอบ เสียงมอเตอร์ 5,000 รอบนะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ 5,000 รอบ 5,000 รอบทดที่30 อันนี้ 5,000 รอบทดที่50นี่นะครับ 5,000 รอบทดที่50อันนี้ก็ 5,000 รอบทดที่80 รอบ 80 รอบต่อนาทีนะครับ 5,000 รอบทดที่80 รอบต่อนาทีตัวนี้ก็ 3,500 รอบ ทดที่100 รอบต่อนาที ตัวนี้24 โวลต์นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์24 โวลต์100 รอบ เดี๋ยวเราเอา24 โวลต์ออกรอบนะครับ24ก็มีนะครับในตัวนี้เราจะมีคู่ขนานอยู่24 โวลต์แต่เนื่องจาก24 โวลต์เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ24 โวลต์100 รอบเราก็เอาไปใช้พวกไอ้ ระบบอะไรอะ ตัวปั่นไฟผลิตไฟนะครับ เรามาดู24 โวลต์100 รอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 5,000 รอบเหมือนกัน 5,000 รอบ ตัวนี้ก็ 5,000 รอบ 5,000 รอบที่150นะครับ 5,000 รอบ150อันนี้ 5,000 รอบ200 ทดแล้ว200อันนี้ 5,000 รอบ 300 นี่นะครับปุ๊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 บ 5,000 รอบ 300 อันนี้มาดู 5,000 รอบ อันนี้ 8,000 รอบด้วยแล้วก็ ทดเหลือ 1,000 รอบนะครับ มอเตอร์จะหมุนวีดเลย 5,000 รอบ ตัวมอเตอร์ 8,000 รอบนะครับ ทด แล้วที่ปลายเพลานี้จะหมุนอยู่ประมาณ 1,000 รอบนะครับ 1,000 รอบ นะครับตรงนี้เราก็ทดสอบให้ดูฟังเสียงนะครับ การทำงานทีนี้ เดี๋ยวกลัวจะน้อยหน้านะครับเดี๋ยวเราลอง ไป ทดสอบไอ้ตัวเล็กอีกทีหนึ่งนะครับให้ทดสอบการหมุน ของตัวเล็ก อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้5รอบ200รอบ30 50เราเรียงนะครับตั้งแต่ สูง มาต่ำ150นะครับอันนี้101นี่10รอบ20รอบได้ละ ทีนี้เราลองฟังเสียง เขาดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น5วัตต์5วัตต์นะครับ แล้วก็ลองเทสไฟ12โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ไฟ12โวลต์เหมือนเดิม12โวลต์เหมือนเดิมไฟ12โวลต์ เราก็ลอง5รอบก่อน นะครับ5รอบต่อนาทีเดี๋ยวเรา เข้าไปดูใกล้ๆ นะครับ มองไม่ค่อยเห็น มันเล็ก นี่นะครับ5รอบตัวมอเตอร์ 2,350 นะครับตัวนี้มอเตอร์ก็ อยู่ 3,700 นี่ 3,700 10 รอบต่อนาทีนะครับ 10 รอบต่อนาทีตัวนี้มันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ เป็นไปตามลำดับของมันนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าเทสให้ครบเลย อันนี้20 รอบต่อนาทีนะครับ จะเห็นว่าบางอันหมุนซ้ายบางอันหมุนขวานะครับเราไม่ได้ จำกัดไว้นะครับเราก็สลับเอา นะครับ จับขั้วไหนได้ก็ลองได้เลย นะครับ อันนี้30 30 รอบ ต่อนาที นะครับ จะเห็นว่าเราทำไม่ได้เตรียม เอาแบบสดๆเลย นะครับ อันนี้50รอบ นะครับ50รอบ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้100รอบ100รอบนะครับตัวมอเตอร์น่าจะเกิน 5,000 รอบเนาะ มอเตอร์ เท่าไหร่แล้วเนี่ย12โวลต์ 5,240 รอบมั้งเสียง อันนี้ก็ 3,700 เมื่อกี้100รอบนะครับ อันนี้150 3,700ดูที่เพลานะครับเพลานี่นะครับ150รอบ แล้วก็อันนี้200รอบนะครับ200รอบมอเตอร์หมุนอยู่ 2,500 นะครับอันนี้400รอบนะครับ400รอบ มอเตอร์หมุนอยู่ 4,000 อ๋อ 3,700ไม่ 3,700นะครับนี่นะครับ ปุ๊บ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 อันนี้400รอบนะครับ เราก็ให้ดูนะครับถึงการทำงานของ มอเตอร์แต่ละอย่างแต่ละแบบนะครับ ก็ เราก็เอามา ทดสอบสาธิตการทำงานตัวนี้มอเตอร์พวกนี้จะเป็นมอเตอร์ใช้ออกกำลังแขนหุ่นยนต์นะครับแขนหุ่นยนต์หรือกำลังพวก เอาไปทำ คานยกคานหาม หรือว่าเกี่ยวกับงาน DIY ที่ต้องการใช้มอเตอร์ที่มี ประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เสียงไม่ดังมากขนาดเล็กกระทัดรัด พอเหมาะกับชิ้นงานนะครับ เราก็เลือกชมเลือกหาได้ที่หน้าเว็บนะครับเว็บ JJ Center หรือ นามภาษาไทยคือนักประติดประต่อนะครับนักประติดประต่อเว็บต่างประเทศก็ดูได้ที่ MCE Robo นะครับ mcerobo.com นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปดูชมในเว็บที่มีลิงก์อยู่ด้านล่างของ YouTube หรือวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจและติดตามเรา นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ